กลับเข้ามาครับอยู่กับรายการเยาวชนคนเก่งนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศครับจะมาพูดคุยกันด้วยนะครับกับท่านรองผู้อำนวยการครับของโรงเรียนมัธยมประชานิเวศครับซึ่งท่านนั่งอยู่กับผมแล้วครับท่านรองเพียงจิตศรีดาสมุทรรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมประชานิเวศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับที่ท่านเสียสละเวลานะครับมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับเดี๋ยวมาเริ่มพูดคุยกันก่อนเลยนะครับอยากจะรู้ครับเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ครับในเรื่องของการบริหารโรงเรียนมัธยมประชานิเวศแห่งนี้ครับ
ตนเองเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการนะคะ
ครับ
ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ท่านปัจจุบันก็คือท่านผอ.สายทองตรีสัตยกุลนะคะ
ครับ
ท่านได้มีนโยบายสั้นๆง่ายๆเลย ควบคู่กับนโยบายของโรงเรียน ซึ่งเราเน้นในความทันสมัยด้านเทคโนโลยี แล้วก็ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน
ครับ
แต่ท่านให้คำสั้นๆ แล้วก็รองก็ประทับใจมาก แล้วก็ได้จำอันนั้นก็คือท่านบอกว่านโยบายของท่าน เนื่องจากว่าท่านเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อวันที่ แปด มกราคมปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คำสั้นๆของท่านมันมีความหมายก็คือก้าวย่างอย่างยั่งยืนอ่า
อื
เพราะฉะนั้นคำสองคำเนี่ยก้าวย่างอย่างยั่งยืนเนี่ยเราก็เอาสองคำเนี่ยไปเชื่อมกับวิสัยทัศน์โรงเรียน
มครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี
ครับ
หรือว่าการพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน
อืม
ค่ะ ก็เราจะบวกอันนี้ไปด้วยนะคะ
อืม
ด้วยด้วยกลยุทธ์ก้าวย่างอย่างยั่งยืนของท่านผอ.สายทองนะคะ
ครับ ครับก็คือยึดเป็นนโยบายหลักของโรงเรียนเลยก้าวย่างอย่างยั่งยืน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือมันเหมือนมันมันเป็นเหมือนกับว่าคุณจะขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเนี่ยคุณไม่ต้องรีบแต่ขอให้คุณทำอย่างมั่นคง
ครับ อืม
มั่นใจ
ครับ
ค่ะจ้ะ
นอกจากนี้ครับอยากจะรู้ว่านโยบายครับของโรงเรียนที่ตอบสนองครับกับนโยบายของมหานครแห่งการเรียนรู้ของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตรงนี้เนี่ยเรามีการดำเนินนโยบายยังไงบ้างครับ
จ้ะ ค่ะ อันเนี้ยในโรงเรียนเนี่ยบริหารงานโดยโดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เราอันแรกเลยที่เราทำชัดเจนก็คืออิ่มท้องสมองดี
อืม
มีวินัยปลอดภัยโตไปไม่โกง
ครับ
และในในส่วนของมหานครแห่งการเรียนรู้เนี่ยโรงเรียนมัธยมประชานิเวศทำอยู่สองเรื่องใหญ่ๆนะคะก็คือเรื่องอิ่มท้องสมองดีนะคะแล้วก็มีวินัยปลอดภัยโตไปไม่โกงกับอีกอันหนึ่งโรงเรียนได้รับจัดสรรหมวกกันน็อก
ครับ อืม หมวกกันน็อก
ค่ะซึ่งแจกกับนักเรียนไปแล้วประมาณร้อยกว่าใบ
ครับ
ค่ะนักเรียนก็ได้ใช้ประโยชน์ค่ะนักเรียนเพราะว่าเนื่องจากโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนมัธยม
อืม ครับ
เราไม่ได้อยากให้เด็กขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนแต่ในเรื่องของบริบทของเด็กบางทีรถไม่มีรถเมล์เข้าไปถึงบ้านเขาเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยบางทีผู้ปกครองเขามองว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาโรงเรียนกับนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือแท็กซี่จะสูงกว่าถ้าเราจัดหารถ
ครับท่าน ครับ อืม ครับ ครับ
ตรงนี้ก็เป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสเด็กก็ได้รับจัดสรร
อืม ครับ
ครบทุกคนค่ะที่ที่มีรถค่ะ
อืมก็คือ ตอบรับกับนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยนะครับเรื่องของ
ใช่ค่ะและเป็นประโยชน์มากด้วย
มหานครแห่งโอกาส แล้วก็มหานครแห่งการเรียนรู้นะครับ
ค่ะและอีกอันหนึ่งก็คือโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนแกนนำห้องเรียนสองภาษาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่กรุงเทพมหานครเนี่ยสนับสนุนสนับสนุนอยู่นะคะก็เราเปิดเมื่อปีห้าเจ็ดค่ะสองโรงเรียนแล้วก็ปัจจุบันนี้ปีห้าเก้าทราบว่าเปิดเป็นโรงเรียนที่ห้าในระดับมัธยมนะคะก็
อ๋อ ครับ ครับ ห้าเจ็ด อืม ครับ
นักเรียนของเราเนี่ยรุ่นแรกจะจบมสามปีนี้
ครับ
ก็จะดูผลความสำเร็จตรงโอเน็ตของเขาค่ะจ้ะ
ครับ เป็นนักเรียนสองภาษานะครับ Bilanguage Program นั่นเองนะครับ
ค่ะ จ้ะแล้วในในส่วนตรงนี้โรงเรียนรู้สึกขอบคุณมากมันเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเราไม่ได้กลุ่มเป้าหมาย
ครับ อืม
แต่เราก็มาพัฒนาโดยใช้คำว่าบวร
ครับ
ก็คือพอเราได้เด็กมาแล้วเนี่ยเเรารู้เลยเด็กเราไม่ได้จบไบลิงกัวมา
ครับ
ในพื้นที่ยังไม่มี
ครับ
แต่เราก็ได้นำตรงส่วนตรงนี้ค่ะมาดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอย่างไรให้ตรงนี้มันมีคุณภาพก็คือก็ประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็ผู้บริหารค่ะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับโอกาสได้รับมอบหมายจากท่านผอ.ให้ให้ช่วยดูแลด้วยก็ผู้ปกครองสนับสนุนค่ะเราจะสอนเสริมภาษาไทยห้าวิชาที่เด็กเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
อืม ครับ อืม ครับ
ในตอนหลังเลิกเรียน
อ๋อ ก็คือได้ทั้งสองภาษา
แล้วก็ จัดค่ายให้กับนักเรียนเพื่อให้เกิดสร้างความคุ้นเคยก่อนเรียนค่ะ
ครับ อืม ก็คือน้องเนี่ยจะได้แน่
ค่ะ
ๆ เลยทั้งสองภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาที่สองนะครับที่ชัดแน่นอนสื่อสารรู้เรื่องแน่นอนนะครับ
ได้ จ้ะ ค่ะ ทีนี้เราก็ติดตามดูว่าแล้วเราจัดกิจกรรมอะไรให้กับเด็กกลุ่มนี้นอกจากเรียนในห้องแล้วเนี่ยเรายังบอกกับเขาเลยว่าทุกภาคเรียนที่สองของเด็กมหนึ่ง
ครับ ครับ
เด็กจะต้องไปนำเสนอจะเป็นเล่านิทานอะไรก็ได้ที่เป็นโปรเจกต์ของตัวเองหน้าเสาธง
อืม ครับ
ทุกคนเป็นการประเมินนักเรียนตามสภาพจริงไปในตัว
ครับ
คือเราไม่ได้เน้นว่าข้อสอบอย่างเดียวแต่เราอยากให้เขากล้าแสดงออกเพราะภาษาถ้าไม่กล้าพูดมันก็ไม่พัฒนา
อืมใช่ครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวให้ท่านรองผู้อำนวยการครับฝากกับพี่น้องประชาชนครับ
จ้ะ
หรือว่าผู้ปกครองที่กำลังดูอยู่ครับ แล้วก็อยากจะนำบุตรหลานครับ มาเรียนที่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศน์แห่งนี้ครับ
ค่ะ ในนามของรองผู้อำนวยการวิชาการนะคะก็ก็ดีใจที่ได้มาอยู่ที่โรงเรียนนี้แล้วก็คิดว่าอยากจะให้โรงเรียนทุกโรงเรียนของกรุงเทพมหานครเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดของชุมชนเพราะนั้นโรงเรียนที่ดีที่สุดของชุมชนไม่ใช่ปล่อยครูตามลำพัง
ครับ
มันต้องมาจากทุกคนที่เกี่ยวข้องหรืออยู่รอบรั้วโรงเรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เข้าใจโรงเรียนแล้วก็หันเข้ามาสนับสนุนภารกิจของโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ อืม
สิ่งที่โรงเรียนอยากได้ที่สุดก็คือความร่วมมือจากผู้ปกครอง
ครับ
เพราะว่าเด็กสมัยเนี้ยเขามีเขามีสิ่งรอบตัวที่ที่ทำให้พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปมากบางทีถ้าเรารับเขาอย่างด้านเดียวเรามันจะมองไม่รอบ
ครับ
ดังนั้นก็คือเราต้องเปิดใจกันนะคะเล่าปัญหาทุกปัญหาเพราะว่าทุกเรื่องมีการแก้
ครับ
มีทางแก้ไขอยู่แล้วก็คือเอ ผลที่เกิดมาจากเหตุที่เราไม่เข้าใจมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นผลแล้วเราเข้าใจเหตุปัญหาแก้ได้หมดค่ะ เราก็อยากจะฝากว่ากรุงเทพมหานครเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดนะเราอาจจะอยู่แต่กรุงเทพเนาะแต่บอกได้เลยว่าทุกโรงเรียนที่ไปมีคุณภาพทุกโรงเรียนค่ะ
ครับ ครับช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการครับโรงเรียนมัธยมประชานิเวศครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าทางโรงเรียนมีนโยบายในการวางแผนครับแล้วก็ดูแลนักเรียนยังไงบ้างเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้จักโรงเรียนมัธยมประชานิเวศกันให้มากยิ่งกว่านี้ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับกับรายการเยาวชนคนเก่งครับ
กรุงเทพผลักดัน สานฝันเยาวชน
ผู้อำนวยการสวลักษณ์แพรบุญประเสริฐ และรองผู้อำนวยการสุรเดชบุญทน พร้อมคณะครู นักเรียน ร่วมแสดงความยินดีกับวง Believe วงดนตรีโรงเรียนวัดปากบึง สำนักงานเขตลาดกระบัง ในการแข่งขันลาดกระบัง Music Talent ณ ตลาดวีมาร์เก็ตลาดกระบัง ซึ่งได้น้องๆเยาวชนคนเก่งคว้ารางวัลมาถึง สอง รางวัล ได้แก่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม รางวัล Popular Vote ขอแสดงความยินดีกับน้องๆวง Believe ด้วยนะคะ
กรุงเทพมหานครแห่งการเรียนรู้